เสียแล้วเราเวยแก้วเพื่อนเกลอขอเวลาอะไรนะครับเพื่อนเหรอโอ้โหเพื่อนครับเพืโอ้โหแต่แต่แต่สูงๆมันคนละสูงๆอันนี้มึงอนี่ถ้าตลาดตำแหน่งกันนู้นไรอรับรางวัลเอาลองต่อลองต่อพอเจอเจอเธอจ้าแม้ใบหน้าเธอช่างแจ๋วถ้ามันต้องเกี่ยวกันเสียแล้วเราเวยแก้วเพื่อนเกลอขอเว เดียวผมขอเกี้ยวสักนาทีวันนี้โกมาเจอกี่ถ้าไม่สีจะหาว่าเซอวยสวยๆแบบนี้เพื่อนเอ้ยหอสีได้ยาก<อ>ต้องอย่างนั้นคนไหนเนี่ยคนนี้ครับอ๋อคนนี้อ่ะลองต่อไม่ัวตัวอย่างนี้ไม่หาสีได้ยาก แต่ต้องระวังเอาไว้มากนะคะทุกคนชนิดที่ปากอซุปเปอร์อาซุปเปอร์ที่ปาาแล้วมันไม่อยากจะเข้าใกล้ถ้าไปเจบไม่ถูกใจเดี๋ยวแม่ก็ไล่เอาหน้าเหลิมถึงว่าจะไล่หรือไม่ไล่อะไรอะไรผมก็ไม่รู้ดูโน่นนี่ของแม่หนูดูซิวหูเออเฮอเองร้องแบบเอยเองร้องแบบนี้ไม่ได้อ้หอร้นี่หักไปไม่รู้เรื่องอะไร มาต้องเล่นในสมบัติอ่ะเมื่อกี้นี่ร้องอะไรนะดูสิโอ้โหเออฮ่เห่ดูนู่นนี่เขาแม่นูนดูสิโอ้โหโอ้โหโอ้ยมันกระชากมือกระตาล้มลุกเลยโอ้โหไม่ได้เหรออ๋ออะต่อต่อต่อดูนู่นนี่ของแม่นูนดูสิโอ้โหเออเฮ่ ไม้ไโควิดปะเนี่ยมาไม่ใช่โควิดครับโอ้โหสุดยอดเห็นคนเยอะมันก็ตื่นเต้นลืมบทดูสิโอหูโอ้โหเธอสวยโกมีเกรนสวยสะดาวงามสดเด็ดอย่างกับอลิซาเบธเฮเล่ช่างสายแล้วคุณผม้พูดได้ไหมคะเอาเปรียบเทียบเอาเปรียบเทียบเปรียบเทียบเฉยเฉยเปรียบเทียบช่างสวยสด หมดทุกสิ่งแม่งามพิงหน้าพิงนี่ถ้าไปอยู่อเมริกาหรือว่าอังกฤษครับคงร้องว่ามิสยูนิวว่โอ้โหจอดฝรั่งเ็นน้ำลายเล็ดร้องว่า yes all night นัมเบอร์วใช้ได้โอปันไทยสเลนเดอร์ทุกอะไรวันไทยกันหนาบางหลังนี่วันทายอ่ะ บ้าเนทรายสเลนเดอร์ขอโทษเธอเนื้อทองนี่บ้านน้องนั้นอยู่ที่ไหนเป็นลูกคนที่เท่าไรทำงานอะไรอยู่หรอเป็นนายทะเบียนอำเภอเนี่ยรับซักโอ้ยเออมันม่ต้องถามให้รู้คือมถามไม่รู้ต้องถามให้รู้ครับเผื่อไปขอเขาไม่รู้จากบ้านโอ้ ハハハハ